มาข่าวต่างประเทศกันบ้างครับสำหรับพยาบาลสาวนะครับ ต้องเรียกง่ายๆว่าออกจากงานนะ
ค่ะ
หลังจากที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยไปจับได้ว่าเธอเนี่ย
10 นาที
เป็นหนึ่งใน Sex Creator ใช่ไหมของ OnlyFans
ค่ะ อืม
โดยทางด้านของเว็บไซต์ครับ Daily Star เนี่ยได้มีการนำเสนอเรื่องราวของอันลี่เรนนะครับวัย 37 ปี คุณแม่ลูก 3 อดีตพยาบาลสาวสวยด้วยนะ ประจำแผนกบำบัดพิเศษทารกแรกเกิดนะครับของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในบอสตันสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
โดยอันลี่เนี่ยได้มีการเล่าว่าในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะ เธอเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักเลยบางครั้งเนี่ยต้องเขาเรียกว่าควงเวรลากยาว
อืม
14-15 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อแลกกับรายได้ที่สุดจะเล็กน้อยจำกัดมาก
ค่ะ
แต่ไม่นานครับอัลลี่เนี่ยก็พบกับหนทางในการหารายได้พิเศษ เมื่อเธอเนี่ยเปิด OnlyFans ลงรูปสุดเอ็กของตัวเอง เพียงแค่เดือนแรกเท่านั้น เธอทำรายได้ไปถึง 8,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 260,000 บาทเลยทีเดียวในเดือนแรกนะครับ ซึ่งมากกว่าเงินเดือนพยาบาลของเธอเนี่ยหลายเท่า
ค่ะ
หลังจากที่อันลี่เนี่ยได้มีการทำ OnlyFans ไม่นานครับ เพื่อนร่วมงานของเธอเนี่ยก็ดันไปแจ็คพอตเจอ account ของเธอเข้า
อืม
ก่อนที่จะไปฟ้องกับหัวหน้างาน เธอเนี่ยได้มีการถูกหัวหน้างานเนี่ยเรียกไปยื่นคำขาดว่าเธอเนี่ยต้องเลิกการทำ OnlyFans นะ
อืม
ถ้าไม่งั้นเธอต้องลาออกจากอาชีพพยาบาลซะ
ค่ะ
แน่นอนครับว่าเธอตัดสินใจได้ไม่ยากเลยครับ อัลลี่เนี่ยบอกเลยว่าเธอแทบจะไม่ลังเลในการที่จะเลิกทำอาชีพที่เธอรัก และเดินหน้าเข้าสู่การเป็น sex creator อย่างเต็มตัว
อืม
ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนั้นครับก็ตอบแทนเธออย่างมหาศาล เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเธอสามารถทำรายได้จาก OnlyFans เนี่ยมากถึง 350,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 11 ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว
อืม
ต้องบอกทั้งนี้ทั้งนั้นครับว่าเราไม่ได้เป็นการชี้นำแต่อย่างใดเคารพแล้วก็เขาเรียกว่า
ค่ะ
responsibility สำหรับทุกคน
ในการตัดสินใจ
นะใครที่คิดจะทำยังไงก็แล้วแต่นะมันคือสิทธิส่วนบุคคล